Hei.
På kylling.
Hvor mange? Åtte. Åtte. Vil du ha noe mer?
Og hvordan
Jeg har biff i østersaus.
Ja.
Ja.
Tar det lang tid?
Cirka 7-8 minutter.
Ja.
Ja.
Da kommer jeg og henter.
Ja.
Har du åpent i morgen?
Ja.
Ja.
Mm.
I morgen er det jo begravelse for Tor.
Ja, det hørte jeg.
Ja.
Sånn. Sånn er livet.
Ja, det er det.
Ha det.
Ha det.
Tusen takk.
Har du sånn saus?
Ja, jeg setter to.
Ja, bra.
Har du vært i barnehagen?
Nei, han er gått begynt i andre klasse.
Å ja, ja! Jeg spurte han jo forrige gang, jeg husker ikke.
Ja.
<laughs>
Jeg har en som i barnehagen.
Ja, ja, ja. Ha det.
Hva det koster for én?
35. Her er pris. En boks kylling. 35 på et.
Jeg skal ha fem.
Fem. Og jeg har fire, går det bra? Ja? Vil du ha litt ris, da?
Ja. Ja.
Ja?
Vil jeg.
Vær så god.
Fem trekant, takk.
Ja. Vil du ha saus?
Nei. Har du en gaffel?
Takk.
Nei?
Vær så god.
Ja, takk.
Ha det. ว่างๆก็กรอกซอสรอค่ะทุกคน ใกล้จะถึงเวลาปิดร้านแล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ แม่ค้าพกยาดมนะวันนี้ รู้สึกปวดหัวไงไม่รู้ ปวดหัวไม่มีลูกค้า พูดเล่นค่ะทุกคน พูดแฟนไม่รู้ วันนี้มัดผมแกะนะคะทุกคน อยากเป็นเด็ก ไม่ใช่อะไรหรอก พอมัดผมแกะเวลาใส่หมวกมันไม่เกะกะค่ะทุกคน ถ้าเกิดมัดผมจุกขึ้นนะตรงเนี้ยแบบว่ามันหนักหัว เมื่อเช้าให้น้องโซเฟียถักผมเปียให้แม่ วันนี้จะบอกให้กุ้งเพิ่งออก ลูกค้าหนุ่มหล่อทหารมาสั่งกุ้ง3ตัววันนี้เพิ่งออก Tusen takk. Ha det bra. เหลืออีกครึ่งชั่วโมงจะได้กลับบ้านแล้ว จะได้พักขายืดแข้งยืดขาแล้ว อากาศหนาวทำงานยากมากเลยทุกคน เพราะอะไรมันหนาวแล้วก็ มันทำให้เส้นเรามันไม่ค่อยยืดเนาะ เพราะอากาศมันหนาวแล้วก็บวกกับลูกค้าไม่ค่อยมีด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายเดินเนาะ นั่งอย่างเดียว <laughs> โอ้ยชีวิตแม่ค้าสงสารหน่อยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ กดไลค์กดติดตามดูคลิปให้จบหน่อยนะคะ จะได้มีรายได้เสริมช่วงหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวอะรายได้ไม่ได้แน่นอนค่ะทุกคน พอมีตัวช่วยจาก YouTube นิดๆหน่อยๆ พอค่าขนมน้องโซเฟีย
Hva het den her kylling panang curry?
Jeg har kylling grønn curry.
Ok.
Dag.
Hva har du bare det, eller hva mer har du?
Og så jeg har biff sånn stek. Kylling grønn curry er veldig god.
Ja, kanskje jeg får smake det snart.
Ja.
Er det ris til?
Liten. Ja, vil ha liten.
Ja.
Ja.
Sånn.
Hvis du tåler panang, da tåler du den òg.
Mm. Ok, kan jeg få to?
Ja, vil du ha saus?
Ja, uten peanøtter.
Ja. Tusen takk.
Yes, takk sjøl.
Ha det bra.
Ha det bra.
Ja. Jeg er snart ferdig jeg i dag. Enn du?
Hæ?
Er du ferdig?
Ja.
Mm.
Samme som
Ja, ja.
Helt lik.
Ja. Har du solgt bra i dag?
Ja.
Mm, det er bra.
Hos meg er det veldig, veldig lite folk i dag. Ha det bra! Heia!
Hei, har du trekanter?
Ja.
Jeg skulle ha seks trekanter.
Mm.
Skal du vårruller også?
Ja.
Taco.
Vil du ha ris til?
Nei da.
Nei. En saus?
Ja. Med
Ja. Takk. Tusen takk. Ha det.
Ha det.
อันนี้ปอเปี๊ยะที่จอยทำห่อไว้ที่เหลือเมื่อเช้าอะค่ะทุกคน เหลือจอยก็จะมาใส่อันนี้แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ ใส่ก็เนี่ย ที่เคย จอยเคยใส่ให้ดูแหละจอยก็วางไม่เรียงนะคะจอยก็เนี่ยทำอย่างนี้เลยมันจะได้ไม่ติดกัน ถ้าเรียงมันจะติดกัน พรุ่งนี้ไม่ต้องทำปอเปี๊ยะเลยนะเนี่ย หน้าต่างก็ปิดนะหนาว เดี๋ยวลูกค้ามาให้เขาเคาะกระจกเอา พรุ่งนี้มีงานฝังศพแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้ไปหรอก เดี๋ยวให้พี่แฟรงค์ไปแทน คนรู้จักค่ะทุกคน เพิ่งไปเที่ยว มาด้วยกันตอนไปฟินแลนด์นะจำได้ไหมคะ ถ้าใครได้ดูคลิปจอยไปฟินแลนด์แต่จอยไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าแกหรอก แกเสียตอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ลุงแกใจดีมาก ทำงานอยู่ร้านเหล้า เนาะทุกคนชีวิตคนเราอยู่ดีๆก็ตายไม่ได้เป็นอะไรเลย ก็ เห็นหน้ากันหลัดๆก็ไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคนก็ มีอะไรจะบอกคนรักคนอะไรก็ อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะได้จากกันเนาะ บอกรักบอกใคร รักใครก็บอกกัน ให้อภัยกัน จะได้ไม่มีเวรจองกันต่อกันเนาะ อนิจจังอนิจจาชีวิตไม่เที่ยงแท้จริงๆนะคะคนเราเนี่ย ถึงได้บอกว่าอย่าไปกลัวโควิดโรคอะไรถ้าเกิดถึงวันเวลาจะตายก็ตายนะคะทุกคน โควิดกลัวไปก็ไม่มีประโยชน์ ชีวิตต้องทำมาหากิน คนลำบากกว่าเราเยอะ เขายังสู้เลยค่ะ ขนาดคนพิการเขายังสู้เลยเนาะเรามีครบเกิดมาโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีครบ32ขนาดเนี้ย เนาะ ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคน คลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ